ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าชุดสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมนะว่ามีสกินตัวไหนๆเนี่ยแจกฟรีเพิ่มมาอีกบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะเป็นสัปดาห์ที่สองนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมล่ารางวัลเนาะก็จะมาในกิจกรรมที่จะเป็น collab กับจูจูสึไคเซ็นเลยนะครับผมนะก็คือสุดสัปดาห์ล่ารางวัลเนี่ยมันจะพ่วงกับกิจกรรมของจูจูสึไคเซ็นมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีคูปองฟรีเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็สำหรับใครนะครับที่พลาดในสัปดาห์ที่แล้วไปนะครับก็สามารถมาทำภารกิจนะครับรับในสัปดาห์นี้ได้เหมือนกันนะครับและยังจะมีอีกสองสัปดาห์นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราล็อกอินวันนี้เนี่ยวันจันทร์นะครับเราจะได้ห้าคูปองทันทีนะครับรวมถึงห้าคูปองนะครับในโหลแก้วนั่นเองนะครับผมนะวันอังคารนะครับผมเนี่ยก็จะได้อีกสิบคูปองนะครับวันพุธนะครับก็จะได้อีกสิบห้านะครับรวมกับอันนี้นะครับเป็นบัตรสกินนะแล้วก็วันพฤหัสนะครับผมนะเราจะได้โทเค็นทองนะครับเอาไว้สุ่มนะครับสำหรับสกินของโนบาระนั่นเองนะครับผมนะสามารถเอาไปสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับและเราจะได้อีกยี่สิบคูปองนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็สมบัติใหญ่นะครับผมนะก็จะมีสกินแตกต่างออกไปนะสำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็นวูคองนะครับเอ่อล็อกซี่นะครับโอ้ล็อกซี่แล้วก็มีลูกนะครับมีอิฟเน็ตนะครับมีฟินิกนั่นเองนะครับผมนะสกินก็ลองมาดูตามนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะได้โทเค็นทองอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมนะก็ได้สัปดาห์นี้เนาะเราจะได้โทเค็นทอง เอาไปสุ่มสกินของโนบาระได้สองครั้งฟรีนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็สกินโนบาระเนี่ยถ้าเกิดมาเป็นโทเค็นตรงนี้เอาไว้สุ่มภารกิจแบบนี้นะครับก็คือมาในรูปแบบสุ่มแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้มาแบบเปิดขายนะครับแล้วก็ไม่ได้แจกฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะก็ใครที่กำลังรออยู่กำลังหาข้อมูลว่าเอ้ยสรุปโนบาระจะขายหรือจะสุ่มนะครับก็ถ้าเกิดมาเป็นโทเค็นเอาไว้ใช้ในกิจกรรมแบบนี้เนาะก็จะมาแบบสุ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตัวนี้ก็รอได้เลยนะครับตัวนี้อย่าลืมมาทำภารกิจรับคูปองฟรีกันด้วยนั่นเองนะครับและคูปองนะครับมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากนะครับถ้าเกิดเราเก็บไปเยอะเนี่ยเราสามารถเอาไปซื้อวอลพาร์ทในเดือนถัดไปได้ไหมนะครับคำตอบนะทุกคนนะก็คือได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าของทุกอย่างที่สามารถซื้อได้เนี่ยจะอยู่ในร้านค้าเลยนะครับเรากดมาตรงไอเทมนะครับนี่แล้วเราลองเลื่อนดูนะครับเนี่ยทุกคนกล่องพวกนี้เราซื้อได้หมดเนาะสำหรับใครอยากจะได้แบบสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเก็บครบสองสัปดาห์เนี่ยเราสามารถเลือกแพ็คนี้ได้นะครับเนี่ยทุกคนสกินก็จะมีตามนี้เนาะแต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะเราก็สามารถไปรอสกินที่มีเอฟเฟกต์ได้ในราคาแบบหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งสี่เก้าเนี่ยเดี๋ยว จี เอ็ม เขาก็ใส่เข้ามานะทุกคนตัวนี้ก็ ลองดูนะครับตามที่ทุกคนอยากได้นะครับแล้วก็เอ่อคัมภีร์วรพาสนะครับมันจะอยู่ในโซนนี้เนี่ยแหละทุกคนแต่ว่าผมมีแล้วนั่นเองนะครับก็เลยแบบเอ่อปลดล็อกไม่ได้นั่นเองนะครับวันนั้นสลับตรงนี้แต่แต่ทุกสิ่งมันจะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนก็สามารถซื้อได้นะครับสลับเอ่อวอลเลอร์พาร์ได้เลยนะครับผมนะสลับตรงนี้เนาะใครที่ยังไม่มีเนี่ยมันจะเห็นอยู่นะครับใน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 ไอเทมตรงนี้เนาะโอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ต่อไปเนาะเดี๋ยวเราไปอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่านะทุกคนนะก็จะมีสกินตอนนี้เนี่ยที่การันตีแน่นอนเนี่ยสองสกินนะทุกคนนะแล้วก็จะมาพูดถึงกับกิจกรรมที่ผมได้ลงคลิปคลิปนี้ไปนั่นเองนะครับผมนะว่าเอ้ยเขาแจกเจ็ดสกินจริงๆไหมนะทุกคนนะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเพื่อนเนาะที่ผมพูดเนี่ยผมมีแหล่งที่มานะผมไม่ได้แบบพูดลอยๆว่าเอ้ยแจกเจ็ดสกินนะทุกคนนะมาไปลองดูพร้อมกันเลยครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena อาร์ โอ วี Thailand นะทุกคนนะเป็นเพจหลักของเกม อาร์ โอ วี ของไทยเลยนะทุกคนนะ จี เอ็ม นะครับก็โพสต์มาตรงนี้เลยนะครับ ไม่เล่นน้ำ ครับไม่เล่นถ้าใครอยากสาดน้ำมาเดี๋ยวโดนผมแน่นะครับเดือนเมษาเนี่ยแจกสกินสกินใหม่ลาดนะทุกคนนะตัวแทนของคนไม่เล่นน้ำนะครับเตรียมเผยโฉมสกินสงกรานต์ลาดเร็วๆนี้นะครับชุดที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้ไม่ใช่ชุดที่แจกนะทุกคนนะก็จะเป็นชุดใหม่นะครับผมก็รอติดตามนะครับว่าจะมีชุดไหนนะครับผมนะนี่ทุกคนแล้วตัวนี้ จี เอ็ม เขาเขียนไว้ในรูปนะครับสกินที่สองแจกฟรีสงกรานต์ปีนี้สาดน้ำสงกรานต์ใส่คนไม่เล่นน้ำมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะทุกคนนะเออใช้คำว่าสกินที่สองนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็สกินตัวแรกเนี่ยจะเป็นสกินของตีลินะครับและเพื่อนๆดูในแฮชแท็กนะครับผมนะเมษาเจ็ดสกินฟรีนะทุกคนนะสงกรานต์ อาร์ วี ตีลิเมษาแจกเจ็ดสกินฟรีนะทุกคนนะซึ่งตรงนี้เนี่ยความหมายนะทุกคนนะถ้าเกิดเราอ่านเนี่ยทุกคนนะใครเขาก็ต้องต้องพูดแบบนี้นะครับเมษาเนี่ยมีเจ็ดสกินที่แจกฟรีนะทุกคนนะสำหรับตรงนี้เนาะไม่ใช่ว่าแบบวันที่เจ็ดมีสกินฟรีนะทุกคนนะประมาณนั้นไม่ใช่นะครับมันเป็นคำว่าเมษาแจกเจ็ดสกินฟรีนะครับและที่สำคัญนะครับก็เห็นมีคนถามว่าเอ้ยพี่มีเจ็ดสกินให้เราเลือกหรือเปล่าตรงนี้อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะแต่ผมคิดว่าเมษาเนี่ยมันแจกทั้งเดือนนะทุกคนนะก็คืออาจจะมีสกินที่แบบไม่มีเอฟเฟกต์บ้างนะครับมีสกินที่มีเอฟเฟกต์บ้างเพราะว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมีหนึ่งสกินแน่นอนแล้วก็คือตีลินะครับแล้วก็ได้จะมีกิจกรรมของพวกเอ่อเขาเรียกไงดีอะ ลิมิตเอ legend limited ส้มต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวก็เข้ามานะครับที่เป็นแบบพวกแลกโค้ดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะทุกคนนะก็รอรับกันได้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะมีเจ็ดสกินที่แจกฟรีแต่จะเป็นสกินตัวไหนบ้างเนี่ยก็รอติดตามนะครับผมนะเพราะว่าตัวนี้เจียมเขาก็กำกับไว้อย่างชัดเจนนะทุกคนนะนี่สกินฟรีมีเอฟเฟกต์นะครับผมนะสงกรานต์นี้เจอกันนะครับก็น่าจะมาในวันที่สี่เดือนสี่เลยนะครับวันนี้สำหรับกิจกรรมเนาะทุกคนดูสี่เมษาสกินใหม่ตีลิแจกฟรีนะครับมีเอฟเฟกต์แน่นอนนะทุกคนนะก็สำหรับตรงนี้ก็เป็นการยืนยันว่าสกินตีลิเนี่ยจะมาในวันที่สี่เลยนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมาในกิจกรรมรูปแบบไหนเนาะสงกรานต์ อาร์ วี ปีนี้ฉลองยิ่งใหญ่นะทุกคนนะที่สุดเท่าที่เคยมีมาแจกสกินใหม่นางสงกรานต์ตีลิและสกินใหม่ลาดฟรี เท่านั้นยังไม่หมดนะครับ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกจัดเต็มนะครับ รอติดตามเข้าเกมแล้วมาสนุกกันนะทุกคนนะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กเหมือนเดิมครับผม เมษาเจ็ดสกินฟรี เมษาแจกเจ็ดสกินฟรีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะทุกคนนะก็ต้องรอติดตามกันในอนาคตนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะยังไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรมากเนาะ เพราะว่าสกิน collab เนี่ยจะเข้ามาและสำคัญนะครับ ยังไม่ถึงแบบปลายปลายเดือนมีนานะทุกคนนะ ก็ปลายปลายเดือนมีนาเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวเจมเขาก็คง spoil มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มีสกินฟรีตัวที่สาม สกินฟรีตัวที่สี่ทุกคนผมคิดว่าก็อาจจะเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนนะก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะถ้าเกิดมีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีการันตีแน่นอนเนี่ยสองสกินใหม่นะทุกคนนะก็คือตีลินะครับแล้วก็ลาร์ดนะครับที่จะแจกในเดือนเมษาเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีสกินที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แน่นอนนะครับก็รอติดตามกันได้เลยโอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Everybody there.
Focus on yourself first.